แต้วณฐพรเปลี่ยนลุคใหม่ชาวเน็ตทักนึกว่านักร้องเกาหลี สำหรับสาวแต้วณฐพรถือเป็นนางเอกชื่อดังที่ได้รับกระแสความสนใจจากชาวเน็ตอยู่เสมอโดยเฉพาะกับเรื่องราวความรักหลังเปิดตัวคบหากับไฮโซนายปนายหรือแม้แต่สไตล์การแต่งตัวที่ดูโตขึ้นเซ็กซี่ขึ้นจนทำให้เหล่าชาวเน็ตนั้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์จนเป็นดราม่าหนักอยู่บ่อยครั้งแต่สาวแต้วก็สามารถปล่อยข้ามผ่านและใช้ชีวิตให้เต็มที่มีความสุขโดยไม่สนเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดได้เป็นอย่างดี ล่าสุดสาวแต้วก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพเผยให้สีผมสีใหม่ที่ดูเหมือนจะเป็นสีบลอนด์เทาและมีหน้าม้าแน่นอนว่าสีผมแซ่บๆแบบนี้ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับสาวแต้วมากจนทำให้เหล่าชาวเน็ตนั้นต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์แห่ทักว่าหน้าเหมือนนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีอย่างโมโมะวงทไวซ์ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือแม้กระทั่งสาวแอฟทักษอร ว่าแต่ลุคนี้นั้นก็ดูปังไม่ใช่เล่นเลยนะคะถ้าครั้งนี้สาวแต้วของเราแค่สวมใส่วิกก็มีโอกาสลุ้นว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนสีผมที่สวยแซ่บอย่างนี้แน่นอน